เลิกลากกันไปหมด
หยิบไปเลย
เลิกลากกันไปหมดเกรงใจกันอยู่ <laughs> ใครจะหยิบ สรุปพลาสติกวิ่งมาโฉบ
ทำไมรถติด
โอ้ตรงนี้เต็มเลย
แม่งตรงไหนวะ
ใครเปิดอะไรอ่ะ
เฮ้ย
หนูมีของ
Plastic color is just too special. LZFmr, you make me sigh.
สติ๊ก
คนอยู่ข้างใน
ผมอู้อยู่
มือโผล่นะมีมือโผล่มาไม่เนียน ขยับหน่อยเถอะ
เฮ้ย
โอ้โหนี่คือไปโผล่ทั้งหลังทั้งอาวุธทั้งอะไรหมด
อ๋อ
จริงเหรอ
เดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้
เอออันนี้เนียนอันนี้เนียน
ได้
เสียงอะไรอีกแล้ว
เสียงเพลงพี่มีคนเต้น
พี่เกมเปิดอีกคนนึงแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยไอ้นะ
มา
คือจะโดนลูกหลงนะประเด็นอะ กระโดด
เอา
โอ้ไม่ผิดนะเนี่ยอันเนี้ยมันได้ตะโกนพูดแล้วนะ
เอามันตามใครกันแน่เนี่ยตามหมวยนี่วะ นี่ไง เออเป็นแช่น้ำเขียว
ไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
นี่
ข้างหลังข้างหลัง
ทุบ
อยู่นี่ เฮ้ย
ทุบเลย
เออ
ชุบเถอะราคามันเกินละ
เป็นปักกิ่ง
ไปเลยชุบเลย
ราคาอย่างเกินเลย
ชุบเลยชุบเลย
ชุบเลยชุบเลยไปไป เดี๋ยวมาอีกรอบยังไง
ได้อยู่ <laughs> มีชิ้นหนึ่งพลาสติกเอานี่ไปด้วย
ไปเลยไปเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
เฮ้ยประตูพัง
ตาเหลือกตาปิ้น
เฮ้ย การนี่ขึ้นบนประตู ขึ้นอยู่บนประตูได้
เอาขึ้นยังไงอ่ะพี่เกมยกยก
พี่เกมโยกโยก หมุนไหมหมุนไหม
หมุนแล้ว
ข้างข้าง
มา เดี๋ยวนะ
หมุนแล้ว
ไปเลย
88,000เหลือเชื่อ
เพลงโคนันบอล ตาโคนันเวอร์
เออ
เฮ้ย
โอ้โห
ลงไม่นะ
ยังไง
เราใส่ของเยอะเกิน
เดี๋ยวนี้ก็ขู่ผมครับ
เฮ้ยน้ำมาไอ้น้ำมาพี่ไอ้น้ำมาไอ้น้ำมา
ไอ้นะ
เฮ้ย <laughs> ทำไม
ไอ้นะ
คนเรียกไม่โดน คนโดนไม่ได้เรียก
ไอ้นะ
อยู่ใต้นี้ปลอดภัยยิงเราไม่ได้หรอก โอ้ยไหนบอกว่ายิงไม่ได้ไงเต็มเต็มเลยยิงผ่านซอก <laughs> พี่การ คนตะโกนไม่โดนยิงเอา <laughs> พี่ อุ้ย
ไม่ได้โอ้พี่โนฟาดไม่ได้
การหายใจ เฮ้ย
โอ้ยหยิบถ้วยไปหน่อยเนี่ยถ้วยเนี่ย
โอเคโอเค600ก็เป็นเงิน600ก็มีค่า เอาไป checkpoint เลยแล้วกัน <laughs> ไอ้นายิงใครวะ ไอ้น้ำยิงใครอะ <laughs> รัวปืนซะด้วย
อ่ะช่วยกันยกจืด ไป ไปเช็คเพื่อนก่อนนะ
เมื่อกี้น้ำมันรัวปืนไม่น่าจะรอดหรือเปล่า
อุ้ยแต่ไม่ต้องเช็คหรอกมั้งของหมดแล้วใช่ปะกดเลยแล้วให้หยิบหัวคนที่เหลือเอาไป ที่รถยกเป็นสองคนเนี้ย กดเลยนะ ถ้าเจอหัวพลาสติกก็ไปที่รถเลย
โอเคไป ทางกลับอยู่ไหนเนี่ย ดีนะผมเหลือเลือดไว้ด้วยไม่งั้นโดนยิงทีเดียวตุยแน่เลยเลือดเหลือ20นะกลับมานะกลับมา
นี่ เห็นปะหัวพลาสติกจริงๆด้วย
สไตล์ดู
ยูฮูกลับมาแล้ว
จุดคือ
I am bread
พี่โน่อะ
เมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย เอ้ยพัดลมมาทางขวามือขวามือพัดลม ไอ้น้ำมาน้ำมือทางซ้ายมือ
พี่โน่ไปไหนวะ
แอบอยู่ใต้โต๊ะมั้งเห็นแอบอยู่ นี่ เอาอยู่นี่ไง่
วิ ง
ไปเร็วไปเร็ว
เธอมา
ขวานั่งขวา ซ้ายสิ
อะไรอ่ะ
เธอบอกเลี้ยวขวาแต่จริงๆต้องซ้าย
ก็ขวาเขาอ่ะ ขวาจากพลาสติกไปมันก็ขวานั่นแหละ
จ้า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 
ตาโดนนานมาก
<laughs>
หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย